สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังเก่าซึ่งหาดูได้ยากนะครับ เป็นหนังที่ออกฉายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ชื่อเรื่อง ทหารเสือพระเจ้าตาก ผู้สร้างก็คือคุณบรรทูลองค์วิสิทธิ์นะครับ ผู้แสดงก็คือคุณสุรชัยลูกสุรินทร์นะครับ ส่วนนางเอกก็คือรัตนาภรณ์อินทรกำแหงนะครับ วันนี้เราตัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างสั้นๆก่อนนะครับ หนังจริงๆนั้น เหลือฟิล์มมายาวประมาณ ห้าสิบ นาทีจบเรื่องนะครับ ก็เป็นฟิล์มเก่าซึ่งคุณชัดชัย สุวรรณโสภาหรือว่าชัดชัยไทยซีเนท่านนี้แหละครับ เป็นผู้ที่ไปเหมาซื้อฟิล์มมานะครับ แล้วก็ในฟิล์มนั้นก็มีหลายเรื่องนะครับที่เสียหายไปนะครับ แต่ว่า สำหรับม้วนฟิล์มเรื่องทหารเสือพระเจ้าตากซึ่งเป็นฟิล์ม สิบหก มอมอไม่มีเสียงนั้น สภาพยังใช้ได้นะครับ แล้วก็เราฉายทำไฟล์ภาพเก็บไว้นะครับ หนังไม่มีบทพากย์นะครับ แต่ว่ามีเรื่องย่อนะครับ ซึ่งได้มาจากเพื่อนสมาชิกใน Facebook นะครับ เราก็เอามาอ่านนะครับ ที่แรกก็คิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะทำฉายโรงนะครับ เพราะว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็เห็นถึงความมีวิริยะอุตสาหะของผู้สร้างภาพยนตร์นะครับ คุณบรรทูลนี่ในวงการภาพยนตร์ในสมัยนู้นนะครับ เป็นที่เลื่องลือเรื่องชื่อเสียงนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ สร้างโรงหนังคิงนะครับ แล้วก็มีโรงควีนโรง แกรนนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ฉายที่โรงควีนนะครับ นี่คุณจำรูญหนวดจิ๋มนะครับ คุณสุรชัยก็คือคนที่กำลังจะชกมวยนี่นะครับ ใกล้คุณจำรูญนะครับ ส่วนผู้ที่แสดงเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเรื่องนี้ก็คือคุณ สถาพรมุกดาปกรณ์นะครับ จะเห็นคุณรัตนาพรนั่งอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับคุณสถาพรนะครับ นี่คุณรัตนาพรนะครับ เป็นนางเอกนะครับ นี่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป็นหนังซึ่งค่อนข้างเก่านะครับว่าแต่ว่าโชคดีนะครับ ใช้ฟิล์มที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ ฟิล์มที่อายุ หกสิบ กว่าปีนี้ฉายออกมาแล้วสีสันยังสดใส นี่คือสีตามเนื้อฟิล์มจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งช่วยนะครับ ฉายมาอย่างไงก็เอามาอย่างนั้นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นหนังสำคัญ วันนี้ก็เลยตัดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้ดูเป็นสั้นๆไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ถ้าเรามีเวลาพอนะครับ ก็จะช่วยกันพากย์เสียงนะครับ ช่วยกันแกะบทพากย์หนังเรื่องนี้นะครับ เพื่อที่จะ พากย์ฉายไว้เป็นประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ในสมัยก่อนสร้างด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับ ดูลงทุนนะครับ ฉากม้า ฉากกองทัพนะครับ ผมนั่งดูแล้วถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับผู้สร้างหนังเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ในสมัยก่อนที่จะลงทุนทำขนาดนี้นะครับ นี่ถ่ายกลางแจ้งนะครับ อาศัยแสงกลางแจ้งก็จะได้ภาพที่สวยนะครับ ก็ สวยงามนะครับ หนังเรื่องนี้ก็ตอนหลังนี่เวลาสร้างจะต้องเป็นชื่อเรื่อง เป็นแบ่งส่วนนะครับเป็นเรื่องนายทองดีนะครับ นี่ครับคุณสุรชัยลูกสุรินทร์นะครับดีกรีก็เป็นนักมวยเก่านะครับนี่คุณรัตนาภรณ์นะครับ ก็ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับสัก สามสี่ นาทีนะครับ เพื่อให้รู้ว่า เรายังมีหนังไทยเก่าๆสิบหกมมอีกหลายเรื่องนะครับที่อยู่ในสต็อกของเรานะครับแต่ว่า เวลาเท่านั้นแหละครับที่เราไม่มีเวลาพอที่จะช่วยกันพากย์ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแค่ทำบทพากย์หนังเรื่องหนึ่งก็ ต้องใช้เวลานานแล้วนะครับนี่เป็นฉากเดินทัพนะครับจริงๆผมอยากจะตัดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าสวยงามมากนะครับฉากเดินทัพนะครับ เป็นฉากซึ่ง ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับใช้ถ่ายทำธรรมดานี่แหละครับแต่ว่า มุมกล้องสวยงามนะครับ ก็ดูกันเป็นตัวอย่างก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ